รวมเครื่องมือนะครับ Lazada นะครับที่สามารถสร้างยอดขายนะครับแบบฉบับคนใช้งานจริงนะครับถ้าดูจากรูปก็พอจะเดาออกนะครับว่าคนที่ใช้เครื่องมือของ Lazada นะครับไม่ว่าเครื่องมือโปรโมชั่นเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถสร้างรายได้ให้นะครับคุณดูนะครับอีกคนหนึ่งยิ้มนะครับหน้าบึ้งตึงนะครับแล้วก็กราฟก็เป็นยอดแนวดิ่งก็พอจะทราบใช่ไหมครับว่าใครน่าจะ happy มากกว่ากันนะครับอันนี้ผมไม่ฟันธงนะเพลินผมมาทำรูปประกอบให้ดูเฉยๆนะครับผมให้ทุกคนเปิดมาที่หน้าร้านค้าของตัวเองใน Lazada มีเครื่องมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ยนะครับเนี่ยมีเครื่องมือแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าเราเข้ามาดูนะครับว่าเครื่องมือของ Lazada นะครับที่สามารถที่จะสร้างยอดขายให้กับเราได้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูอย่างแรกเลยนะครับผมให้เข้ามาที่ศูนย์ทำการตลาดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยศูนย์ทำการตลาดไล่มาเลยนะครับเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับเครื่องมืออย่างแรกที่สามารถทำให้เราแบบสร้างยอดขายได้ก็คือแคมเปญนั่นแหละครับผมดูว่าเป็นเป็นอาวุธหลักของแพลตฟอร์มเลยดีกว่าไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะของ Lazada นะครับผมอยู่กับ Lazada มาผมจะได้ยินคำนี้มาโดยตลอดเลยว่าคำว่าจอยแคมเปญเนี่ยแคมเปญแคมเปญจอยแคมเปญยังไงคุณปอต้องจอยแคมเปญนะต้องจอยให้เร็วด้วยอ่าเนี่ยผมกำลังจะบอกนะครับว่าเร็วๆนี้นะครับก็เดือนหน้านะครับก็จะเป็นหกหกนะครับเป็น mega campaign นะครับถ้าคุณสังเกตนะ mega campaign จะมีทุกสามเดือนก็คือจะมี birthday อ่าอย่างเมื่อสามสิบสามที่ผ่านมาจะเป็น birthday กับสามสิบสามซึ่งมี mega campaign อยู่สองแคมเปญนะครับในหนึ่งเดือนแล้วก็จะมีเดือนหกเลยถ้าใครพลาดก็ไปนู่นเลยนะครับเดือนเก้าเลยนะครับเพราะงั้นแคมเปญก็ถามว่าเป็นเรื่องที่ยังสำคัญไหมผมบอกว่าสำคัญนะครับแล้วก็ยังเป็นเครื่องมือที่สามารถทำให้เราอ่ะมียอดขายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยที่เราก็ต้องจอยแคมเปญนะครับแต่ถามว่าไม่จอยได้ไหมอ่าเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับจะมีแม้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 ผมเองนะครับผมก็มีร้านหนึ่งที่ผมเอาไว้แบบทดสอบว่าครับแคมเปญอะไรผมไม่สนนะผมไม่จอยทั้งนั้นนะ <laughs> ผมจะขายราคาผมอยู่เท่านี้ถามว่ามันได้ไหมได้ครับแต่คุณจะสู้ร้านที่เขาจอยแคมเปญไม่ได้หรอกผมบอกได้เลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้มาอวย Lazada นะผมไม่จำเป็นต้องมาไม่ไม่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องมาอวย Lazada แล้วนะเพราะผมอะใช้จริงนะครับอยู่กับ Lazada มาตั้งแต่ต้นมันเหมือน ชีวิตของผมไปไปแล้วนะครับอ่ะการจอยแคมเปญนะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำให้เรามีรายได้ได้แต่แคมเปญนะมันมีเยอะนะครับเนี่ยผมให้ดูนะของผมเป็น LazMall เนี่ยมันจะมีอะไรมี Laz Flash Sale นะครับเนี่ยเนี่ยมันจะมีเนี่ยบางคนไม่เนี่ยที่ผมถามเนี่ยนะพอไล่ลงบางคนจะคุ้นแต่ข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยคุ้นแต่ข้างบนตรงนี้นะครับจะคุ้นว่าเออมีหกหกนะอ่าเดี๋ยวก็จะมี Payday เดี๋ยวก็จะมี Mid Month เดี๋ยวก็จะมีเลเวลนู้นเลเวลนี้อะไรพวกนี้นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะอาจจะรู้แค่นี้นะครับแต่ในนั้นนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างก็ได้อย่างหกหกเนี่ยคุณดูนะอันนี้ร้านค้าผมผมจะไม่คลิกให้ดูนะผมได้รับเชิญพิเศษร้านค้าอื่นอาจจะเห็นหรือไม่เห็นก็ได้นะครับหมายความว่าร้านค้าของคุณอาจจะขึ้นก็ได้หรือไม่ขึ้นก็ได้นะครับหรือนะครับเนี่ยมันจะมีแคมเปญที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนผมก็ยังไม่ได้ลงนะครับเนี่ยมันมีตั้งหลายแคมเปญนะครับเนี่ยให้ดูนะครับจริงๆถ้าคุณใส่ใจนิดนึงนะคุณมีเวลานิดนึงนะครับเนี่ยมันจะมีโอ้โหแบบถ้าเป็นแคมเปญใหญ่ๆนะครับเนี่ยมันจะมีแบบหลายแบบเขาเรียกว่าเดี๋ยวเรียกว่าไงมีหลาย period แล้วกันนะครับก็คือหมายความว่ามันจะมีตั้งแต่วันที่ ห้า วันที่ หก วันที่ เจ็ด กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ จะให้ลดแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาจอยเนี่ยราคามันก็แบบใกล้ๆกันแหละ มันไม่ได้แบบเฮ้ยวันนี้เขาให้คุณลดเยอะเป็นพิเศษอะไรพวกนี้นะ อยู่ที่ว่าคุณน่ะตั้งราคาแบบเป็นที่ผ่านมาตัวไหม ผมเคยไลฟ์บอกแล้วนะครับว่าตัวที่คุณขายอยู่อยู่แล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องลดก็ได้ แต่ระบบมันจะจับนะครับราคา สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน ยิ่งถ้าเกิดคุณลดมากเท่าไหร่แล้วคุณขายไม่ได้ด้วยแคมเปญต่อไปนะครับมันจะจับราคา เก้าสิบ วันแล้วให้คุณลดไปไม่เท่ากับหรือมากกว่านะครับที่นี่ด้วยเพราะงั้นคุณต้องดูดีๆ ยกเว้นนะครับ คุณจะอยากจะระบายนะครับ อยากจะระบายสินค้า อยากจะล้างสต็อก อยากจะ clearance อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะงั้นแคมเปญเนี่ยมันมีเยอะนะครับ ผมอยากให้แบบทุกท่านน่ะก็คืออ่าทุกร้านค้านะครับมันใส่ใจจอยแคมเปญให้เร็วนะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ ผมพูดมาโดยตลอด แล้วก็ข้างบนตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยแคมเปญตัวนี้นะครับ มันมีมันมีหลากหลายนะครับ ก็พยายามไล่ค่อยๆไล่ลงมานะครับ บางร้านผมมันจะเป็นร้านที่ได้สล็อต flash sale ตลอดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ให้ตลอดอะไรนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็แบบบางเจี๊ยบนะนะครับ แต่บางทีผมก็คิดว่าเหมือนเราได้โฆษณาฟรีแล้วกันนะครับ คืออันนี้แล้วแต่มุมมองของร้านนะไม่ผิดนะ แต่ผมไม่สนับสนุนให้ให้ใครขายขายขายขาดทุนนะครับ ผมอาจจะได้กำไรน้อย แต่ผมขายได้ volume เยอะนะครับอ่าก็ต้องแลกมาเนี่ยมันจะมีทั้ง flash sale มีทั้งเนี่ย last flash sale top deal มี brand clearance นะครับอ่ามี crazy flash sale อะไรพวกเนี้ยคุณลองคลิกเข้าไปดูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยข้างล่างเนี่ยมีร้านช่วยเปย์ด้วย อันไหนที่คุณขายดีนะครับ Lazada จะมาแบบเหมือนให้คุณแบบร้านช่วยเปย์นะครับเนี่ยหรือว่าพวกร้านไลท์ร้าน beauty อันนี้คุณดูไปผ่านๆนะ คุณไปดูร้านคุณเองนะเพิ่นผมเป็นร้านมอร้านคุณอาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นบางอย่างก็ได้นะ ถ้าคุณไม่ใช่ร้านมอเนี่ยมันมีพวก brand offer อะไรพวกนี้นะครับ อันเนี้ยผมอยากให้คุณดูเป็นอันดับแรกเลยนะครับ มันฟังดูเป็นอะไรที่ simple มากๆนะ แต่ว่าหลายๆ คนไม่เคย scroll มาถึงหน้าหน้าท้ายแบบนี้นะครับ ที่ผมไปคุยมานะเนี่ยนะหรือหรือหัวข้อบนตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือคุณจะ scroll ลงมาข้างล่างก็ได้แบบนี้นะครับ ที่สามารถทำให้คุณมียอดขาย เพราะการที่คุณจอยแคมเปญนั่นหมายความว่า Lazada จะเอาสินค้าของคุณเนี่ยขึ้นไป feed ให้ลูกค้ามองเห็นในวันแคมเปญคุณสังเกตนะครับ ถ้าสมมติร้านคุณมี หนึ่งร้อย เอส เค ยู นะ แล้วคุณจอยสัก ห้าสิบ แล้วกันอีก ห้าสิบ คุณไม่จอยไอ้อีก ห้าสิบ เอส เค ยู ของคุณอ่ะบางทีวันคุณลองสังเกตเนี่ยวันแคมเปญไอ้ห้าสิบ เอส เค ยู ของนั้นนะของคุณอ่ะบางทีอาจจะขายไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ Lazada ไม่ feed ไปให้ลูกค้าเห็นนะครับยกเว้นคุณทำแบบโฆษณานั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เรื่องของแคมเปญนะครับ ต่อมานะครับเรื่องโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตอีกอีกเหมือนกันนะครับว่าเวลาผมไปแบบบรรยายที่ไหน ไปให้คำปรึกษาที่ไหน หรือไปพูดคุยกับคนที่รู้จักหรืออะไรที่มาติดต่อผมก็แล้วกันนะครับ น้องมันจำเป็นต้องทำด้วยเหรอ หมายความว่าจอยแคมเปญแล้วพี่ยังต้องทำตรงนี้อีกเหรออ่าเดี๋ยวผมจะเจอคำถามแบบนี้ประจำเลยนะครับผมก็ตอบทุกครั้งเลยนะครับว่ามันก็คิดได้สองอย่างนะครับพี่ก็คือถามว่าจำเป็นก็จำเป็นนะครับ ถามว่าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นนะครับนะครับ บางคนไม่จอยแคมเปญคุณมาเล่นโปรโมชั่นก็ได้ โปรโมชั่นเอาไว้เล่นวันที่ไม่มีแคมเปญก็ได้ หรือโปรโมชั่นนะครับเอาไว้เล่น วันที่มีแคมเปญด้วย top up ขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ อยู่ที่กำไรของคุณ เพราะงั้นนะถ้าย้อนกลับไปนะ คุณจะเล่นทุกตัวไม่ได้อย่างที่ผมบอก คือคุณจะต้องรู้ว่ากำไรของคุณเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ คุณถึงจะรู้ว่าคุณจะลงมาเล่นได้เท่าไหร่ เพราะงั้นนะครับโปรโมชั่นน่ะใช้ให้เหมาะสมกับร้านนะครับ บางทีเราอ่าสมมตินะเราเราไม่เคยทำโปรโมชั่นตัวนี้ เราลองทำโปรโมชั่นตัวนี้ลองดูนะครับ ลองทำดูนะครับ เป็นอาทิตย์ก็ได้ เป็นเดือนก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นทีละสองอาทิตย์อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็มีให้คุณเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยที่ผมกำลังจะอธิบายก็คือว่าโปรโมชั่นนะครับ ถ้าคุณทำไปเนี่ย แล้วคุณไปดูที่วิเคราะห์ธุรกิจนะครับ คุณจะรู้เลยว่าโปรโมชั่นตัวไหนของคุณนะครับ ก็คือเอ่อลูกค้าเอามาใช้เยอะที่สุดนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วนะ คุณก็ไปใช้ช่องทางนั้นมาสมมุตินะคุณใช้คูปองคูปองส่วนลดร้านค้าแล้วกัน สมมุตินะคุณลด สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อย บาท นั่นหมายความว่าซื้อ หนึ่งพัน บาท ลูกค้าจะได้รับส่วนลดเต็มที่แค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกค้าซื้อ สองพัน ก็ต้องลด สองร้อย นะ ก็คืออยู่ที่คุณจะไปตั้งนะครับ มันตั้งได้แบบหลาย range ราคามากๆเลยนะครับ แต่คุณต้องตั้งโปรโมชั่นที่มันเร้าใจด้วยนะ ความหมายของผมเนี่ยก็คือว่าถ้าคุณอยากจะสร้างยอดขายอะโปรโมชั่นของคุณก็ต้องเร้าใจอ่ะเพราะงั้นนะครับโปรโมชั่นตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มีอยู่นะครับ คุณเลือกทำให้เหมาะสมกับทางคุณดีกว่านะครับ แต่ผมตอบไม่ได้นะว่าของคุณเนี่ยเหมาะสมคืออะไร แต่ถามว่าทำดีกว่าไม่ทำนะครับ ในในมุมมองของผมนะนะครับ เพียงแต่ว่าคุณไปทำให้เหมาะสมกับทางร้านของคุณ ต่อมานะครับ ก็อาจจะมีคำถาม โอ้น้องพี่ก็รู้แล้วแหละ แบบเนี่ยที่น้องพูดมาเนี่ยพี่เปิดดูพี่ก็รู้ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพี่รู้อะแต่พี่ผมก็ได้รับคำตอบมาว่าเอ้าพี่ก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับอ่ะ flash sale นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ flash sale มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีทั้งแบบที่เราซื้ออ่ะเนี่ยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับวัน payday ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ หรือบางร้านได้ฟรีนะครับ แต่ไม่ยอมใช้นะครับ อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เช่นเขาอาจจะสู้ราคาไม่ได้ ลดกว่านี้พี่ก็ไม่ไหวแล้วน้อง อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะครับ ในมุมมองของผมนะ ถ้าให้ผมแนะนำถ้าผมเป็นที่ปรึกษาร้านคุณนะ ถ้าคุณได้แล้วคุณยังเหลือกำไร ผมแนะนำให้ทำนอกจากคุณได้แล้วคุณไม่เหลือกำไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งหรือบางคนอยากระบายสต็อกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดคุณได้นั่นหมายความว่าคุณจะไปอยู่หน้าแรกของ Lazada นะครับเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดที่ลูกค้าเข้ามาและเห็นมากที่สุดผมเองก็เป็นคนซื้อนะครับเวลาผมจะเข้าไปซื้อในในใน Lazada นะผมจะดู flash sale ก่อนเลยนะครับว่า flash sale อ่ะมันมีอะไรลดบ้างนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครได้นะครับเนี่ยลองเข้ามาดูนะครับว่าของคุณเนี่ยได้ flash sale อะไรบ้างนะครับมันก็จะขึ้นมาบอกนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดคุณจิ้มตัวนี้ไปนะ มันจะขึ้นบอกเลยว่าร้านผมมันมี flash sale อะไรบ้าง เพราะงั้น flash sale นะครับย้ำนะครับว่าถ้าใครได้นะครับก็อยากให้ไปลองดูนะครับ หรือถ้าใครอยากจะซื้อก็ไม่ได้ผิดนะครับ ผมเคยพิสูจน์มาแล้วนะครับว่า ระหว่างถ้าเราได้สล็อต flash sale นะครับกับเราซื้อโฆษณานะครับสล็อต flash sale คุ้มกว่านะครับ อันเนี้ยพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามันมีแบบ สามร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละแต่ละร้านเขาคิดยังไงนะแต่ผมน่ะคุ้นมา คุณมาตั้งแต่ สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า น่าจะแล้วแต่ performance ของร้านแล้วกันนะ เพราะงั้นถ้าเกิดใครนะครับดูอยู่ผมอยู่หรือมาดูย้อนหลังนะ คุณลองไปดูนะ เวลาแบบมีแคมเปญหรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือวันที่ไม่มีแคมเปญก็ได้ เพราะวันที่มีแคมเปญนะผมสังเกตนะ เป็นร้านใหญ่ๆอ่ะหรือร้านที่ขายดีๆเขาจะได้ไปหมดนะครับ แต่คุณเอาวันธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะขายอยู่บน Lazada นะ ถ้าคุณแล้วคุณอยากขายให้ได้แล้วมีกำไรแล้วอยู่ได้นะครับ ยังไงยังไงคุณก็ไม่พ้นที่คุณจะต้องทำแบบจอยแคมเปญหรือทำโปรโมชั่น ต่อมานะครับ LazLive ตัวนี้นะครับ สมัยนี้นะครับก็คือผมจะพูดว่ามันเป็น มันเป็นเทรนด์ของการไลฟ์แล้วนะครับไลฟ์เนี่ยมันมันเป็นการสร้างยอดขายอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครไม่เคยไลฟ์นะ ผมแนะนำให้คุณเนี่ยลองไลฟ์อยู่นะครับ ถ้าคุณไลฟ์แอปดำได้คุณไลฟ์แอปส้มได้คุณลองมาไลฟ์กับ Lazada นะครับ ผมยังมั่นใจนะว่า Lazada คิดฟังก์ชันมาให้แล้วอ่ะก็คือมันจะมีคูปองแจกช่วงไลฟ์นะครับ เพราะงั้นอ่ะมันจะมีลูกค้าที่ที่เหมือนแบบเป็นคนเป็นนักล่าคูปองอย่างนี้ด้วยนะครับก็คือแต่เวลาคุณจะไลฟ์คุณต้องมีเทคนิคนะ ไว้ผมจะมาสอนอีกทีแล้วกัน แต่วันนี้จะมาพูดคร่าวๆว่าเวลาคุณไลฟ์อ่ะคุณอย่าออกมาขายของอย่างเดียวนะครับ คุณอย่ามาพูดว่าของของคุณดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับ ผมเห็นคุณเชื่อไหมผมเห็นบางร้านนะ ออกมาพูดนะครับ ไม่ได้พูดเรื่องสินค้าเลยพูดพูดอย่างเดียวเลยว่าพี่พี่อย่าเพิ่งซื้อนะ เดี๋ยวสองทุ่มเดี๋ยวสี่ทุ่มเดี๋ยวกี่โมงก็แล้วแต่นะครับ พี่เก็บคูปองแล้วพี่ค่อยซื้อเขาพูดอยู่แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเลยนะครับ เพราะงั้นนะครับร้านไหนไม่เคยทำนะครับ ผมแนะนำให้คุณลองทำดูนะ LazLive นะครับทำได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วแต่คุณสะดวกเลย ต่อมานะครับ หลายๆท่านก็รู้แล้วล่ะเพราะเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วผมพูด LazCoin ไปอย่างละเอียดมากเลยนะครับนี่แค่อยากจะบอกคุณว่ามันแก้ได้นะครับ ตรงที่ว่าคุณให้ top up ก็ได้นะครับ คุณจะให้ตัวไหนมากเป็นพิเศษก็ได้ แต่รู้สึกมันจะมีจำกัดนะนะครับ คุณก็ลองไปดูนะครับว่าเป็นเทคนิคนะครับ ลูกค้าบางคนชอบใช้เหรียญบางคนชอบหรือไม่ชอบผมไม่รู้นะ แต่สถิติของ Lazada คือมีลูกค้าเนี่ย สะสม coin เอาไว้เยอะมาก หรือลูกค้าจะเลือกซื้อร้านที่แบบมีมี coin ให้นะครับ เพราะงั้นนะครับทางร้านค้าไหนนะครับ ถ้าคุณไม่ทำโปรโมชั่นนะครับ คุณก็ให้มาทำ LazCoin ส่วนตัวร้านของของผมนะ ผมทำเกือบทุกอันแหละ แต่แต่ไม่ใช่ทำทุกอันนะในโปรโมชั่นมันก็มีเยอะ LazCoin ผมก็ให้เยอะ ตัวไหนผมกำไรเยอะนะครับผมก็ให้ลูกค้าเยอะ แต่ไม่ได้ให้เยอะจนผมขาดทุนนะ ผมคิดว่าให้เยอะกว่าร้านอื่นแล้วกันนะ คุณสามารถเข้าไปดูร้านอื่นได้นะนะครับ <laughs> ว่าเขาให้เท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่าคุณจะดูเป็นหรือเปล่านะ ไว้ไว้เดี๋ยวถ้ามี อี พี ว่างนะครับ ผมจะมาสอนให้ให้ฟังนะครับว่าแอบส่องร้านอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ต่อมานะครับไล่มาเลยครับเนี่ยแคมเปญนะครับโปรโมชั่น flash sale LazLive นะครับส่วนลด LazCoin นะครับทำได้ทั้งหมดยิ่งดีนะครับทำได้ไม่ทั้งหมดไม่เป็นไรนะครับ เลือกที่ตัวเองแบบถนัดแล้วก็คิดว่าคุมงบได้แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับหลายๆ คนอาจจะไม่รู้นะครับ โปรแกรมของ Lazada นะครับตรงนี้นะครับลองไปเช็คดูนะครับเนี่ยอย่าง Laz Pay Later อะไรพวกนี้นะครับ Seller Subsidy นะครับก็คือมันเป็นเหมือนให้ลูกค้าซื้อก่อนผ่อนทีหลังอะจ่ายทีหลังสอง สามเดือนนะครับหกเดือนอะไรพวกนี้นะครับ คุณก็กดเข้าร่วม ผมเนี่ยเคยกดเข้าร่วมแล้วก็กดออกมา ก่อนก่อนครับ เพื่อที่จะมาบอกทุกท่านว่าเออมันมีแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะเข้าไปเนี่ยนะ ผมอยากให้คุณเนี่ยลองอ่านเนี่ยตรงนี้ดีๆนะครับนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมคิดว่าช่วยได้เยอะนะ แล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวว่าระบบของ Lazada นะครับเขามีการคัดกรองลูกค้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆผมจะให้ดูนะ มันมันยังมีแบบพวก Go to Myanmar นะ แต่ของผมมันไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว ก็ตรงนี้นะครับเป็นโปรแกรมของ Lazada นะครับ อย่างเช่นโปรแกรมเนี่ยส่งฟรีอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณเห็นไหมของผมมี Go to Myanmar มี Premium Package มี Premium อ่า Package Benefit ก็คือส่งฟรีกับ Lazada ใครไม่เคยเข้านะครับ คุณลองศึกษาดูก่อนนะครับ อย่างผมอะผมถ้าลูกค้าคุยกับผมนะร้อยคนผมแนะนำร้อยคนหมดเลยครับว่าให้เข้า free Shipping Max ก็คือตัวนี้นะส่งฟรีกับ Lazada นะครับ ก็คือเราจะเสียแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อออเดอร์นะครับ บางคนก็บอกว่ามันจะคุ้มเหรอ ผมก็บอกว่าพี่ก็ดีกว่าพี่ดีกว่าพี่ออกให้ลูกค้านะ ถ้าพี่ออกให้ลูกค้าทั้งหมดเนี่ยก็คือ Lazada เก็บสมมุตินะห้าร้อยพี่ก็ต้องจ่ายห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่เข้าตัวเนี้ยพี่เสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดมันแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับ เพราะงั้นท่านใดที่เป็น seller อยู่นะก็ลองชั่งใจดูนะครับ แต่ผมอะคิดว่ายังไงใจเขาใจเรานะครับ ผมซื้อของที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามีแบบร้านค้ามาเก็บค่าจัดส่งเพิ่มผมจะรู้สึกแบบเดี๋ยวลองดูร้านอื่นดีกว่า ร้านร้านไหนมีส่งฟรีบ้าง ผมจะคิดอย่างนี้นะครับ ถ้าร้านไหนมีส่งฟรีผมก็จะคิดว่าเอ้ยผมซื้อร้านนี้ดีกว่า อย่างน้อยผมก็ไม่เสียค่าส่ง แต่ก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าบางคนอ่ะที่ผมไปคุยด้วยอ่ะกำไรเขาน้อยจริงๆ เขาไม่สามารถที่จะร่วมอะไรได้ทั้งนั้นแล้วก็มีนะครับ ก็ไม่ได้ผิดอย่างที่ผมบอกว่าคุณต้องไปชั่งใจดูนะครับ แต่ที่ผมมาพูดครั้งนี้ก็คือหมายว่ามันสามารถช่วยเพิ่มการมองเห็นแล้วก็ช่วยเพิ่มช่วยเพิ่มยอดขายให้กับคุณด้วยนะครับ ต่อมานะครับจะมีราคาที่ดีที่สุดนะครับ Best Price นะครับของผมนะครับตอนนี้ยังไม่ขึ้นมานะครับ แต่ที่ผ่านมานะครับมีขึ้นมาโดยตลอดนะครับ บางทีผมก็ให้ไม่ได้จริงๆ อันนี้ต้องยอมรับตรงๆนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ Lazada กดราคาผมลงไปนะ ผมไม่ไม่รู้นะว่าร้านที่ขายราคาถูกๆอ่ะคือเขา เขาขายได้ยังไงเอางี้ดีกว่าผมอ่ะบางทีราคาที่ผมขายนะ ยังถูกกว่าต้นทุนที่ผมได้อีกนะครับ แต่มันก็มีร้านค้าที่ทำได้นะ แต่ผมทำไม่ได้นะครับ เพราะงั้นตัวไหนที่คุณทำไม่ได้นะครับ คุณก็ข้ามไปนะครับ ไม่ต้องดันทุรัง ยกเว้นคุณอยากจะล้างสต็อก หรือคุณอยากจะเคลียร์สต็อกอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นเจ้าของแบรนด์ก็ได้นะครับ ที่เขาทำได้ แต่ผมทำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยอ่าไม่ค่อยได้ทำยกเว้นมีบางตัวที่ผมคิดว่าจริงๆราคาที่ดีที่สุดเนี่ย มันจะขึ้นโชว์ใน Lazada เลยนะครับว่าร้านเนี้ยราคาแบบดีที่สุดในใน Lazada ร้านผมก็เคยได้มาหลายครั้งแล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นอะไรที่ มีแต่ไม่ใช้นะครับ ก็คือ broadcast ข้อความเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ใช้ไปนะครับ อันนี้ผมยืนยันนะว่าเป็นเป็นเครื่องมือน่าจะเป็นเครื่องมือเดียวอยู่ตอนนี้นะ ที่คุณไม่ต้องเสียเงินแต่อนาคต Lazada จะคิดเงินหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ คิดว่าน่าจะยังไม่คิดนะ เพราะงั้นนะการ broadcast ไปหาลูกค้า ลูกค้าจะอ่านหรือไม่อ่าน อันนั้นเป็นเรื่องของลูกค้า แต่ในเมื่อเขาให้คุณใช้ฟรีแล้วนะครับ คุณก็ใช้ฟรีไปเถอะนะครับ ใช้มันครบทุกโควต้าเลยก็ได้นะครับ broadcast ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแคมเปญใหญ่ ๆ ก็ได้นะครับ คุณมีสินค้าใหม่คุณก็ broadcast ไปนะครับ คุณมีอะไรใหม่ๆ คุณก็ broadcast ไป คุณมีโปรโมชั่นใหม่ๆ คุณก็ broadcast ไป คุณจะมี payday คุณจะมี mid month คุณจะมีสินค้าตัวไหน คุณก็ broadcast ไป เนี่ย มีลูกค้าในตะกร้า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ลูกค้าที่มีสินค้าในรถเข็น ผมไม่รู้ว่าลูกค้าใส่ในรถเข็น อาจจะเป็นคู่แข่งผมก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่มายผมก็ broadcast ไปนะครับ เนี่ย มี สามสิบเจ็ด ลูกค้าที่ชื่นชอบในรายการที่ชอบนะครับ เนี่ย แล้วก็มีเนี่ยได้สูงสุดคือ หนึ่งแสน ลูกค้านะครับ เนี่ยใช้ไปเถอะครับ broadcast นะครับ น่าจะเป็นฟังก์ชันเดียวนะที่ผมดูตอนนี้นะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับไอ้ที่ผมพูดมาข้างบนเนี่ยยังมีเรียกว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายก็จริง แต่ว่าเหมือนคุณก็ต้องลดราคา หรือคุณก็ต้องทำโปรโมชั่นนั่นก็หมายว่าส่วนหนึ่งของกำไรคุณคุณก็ต้องหายไปถูกต้องไหมครับ แต่ broadcast นะครับเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ลูกค้ารับรู้ ให้ลูกค้ากดติดตามก็ได้นะครับ ให้ลูกค้าอะไรก็ได้ อยู่ที่คุณจะ custom ข้อความเลยนะเลยแล้วกันนะครับ เพราะงั้น broadcast ข้อความนะครับยังเป็นฟังก์ชันที่ผมคิดว่าน่าสนใจอยู่นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องมือโปรโมทสินค้านะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เวลาผมไปบรรยายที่ไหน หรือไปคุยลูกค้าที่ไหน พี่ครับพี่รู้จัก เครื่องมือโปรโมทสินค้า รู้น้องโถ โฆษณาผ่าน Lazada พี่รู้จักแต่พี่ไม่เคยใช้ <laughs> ผมจะเจอแบบนี้เยอะมากเลยถามว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ไม่ไม่ลองใช้ดูอะครับพี่โอ้พี่คิดว่ามันไม่คุ้มนะมันแบบดูดเงินพี่แบบไปเยอะมากเลยอะไรเงี้ยผมก็ไปดูเขาตั้งค่านะครับก็ปรากฏว่าผมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า คนที่ผมไปคุยด้วยแล้วกันนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีความเข้าใจ แล้วก็คิดว่าค่าโฆษณาแพงที่เขาคิดว่าค่าโฆษณาแพงเพราะเขาตั้งค่าไม่เป็น ผมสรุปได้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าสมมุตินะมีสิบคนที่ผมไปคุยด้วยมีเก้าคนแบบนี้ที่จะตอบเนี้ยก็คือรู้สึกไม่คุ้มพอผมไปถามว่าถามไปถามมานะครับก็คือตั้งค่าไม่เป็น คือไปตั้งแบบค่าประมูลสูงสุดอะไรอะไรประมาณนี้หรือถ้าไม่ค่าประมูลสูงสุดก็ตั้งแบบต่ำสุดเลย สมมุติว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่แบบสักสองบาทเขาใส่ ศูนย์จุดห้า อย่างนี้ระบบมันก็ไม่นำส่งเขาก็บอกว่าลงไปแล้วไม่ก็ไม่เห็นได้ผลอะไรพวกนี้นะครับเพราะงั้นนะครับการโปรโมทบน Lazada นะครับก็มีหลายแบบมากๆเลยนะครับก็คืออ่ะผมจะให้ดูนะครับก็คือพวก Sponsor Max นะครับเดี๋ยวนี้เป็นอันใหม่นะครับแล้วก็ถ้าใครมียอดเงินคงเหลือนะครับนี่ถ้าใครมีตรงนี้นะครับก็คืออ่าคุณอาจจะได้เคยคุณอาจจะเคยได้เครดิตหรือว่าอะไรตรงนี้คุณต้องมาใช้กับ Sponsor Max นะครับแล้วแล้วระบบจะตัดออกจากตรงนี้ไปให้นะครับหรือคุณจะโปรโมทผ่าน Lazada ก็ได้นะครับเหมือนเดิมตัวนี้นะครับก็จะมีโปรโมทแบบ แคมเปญอัตโนมัติ เลือกสินค้าแบบอัตโนมัติ หรือโปรโมทช่วงพิเศษช่วงแคมเปญหรือจะเลือกสินค้าด้วยตัวเองนะครับหรือจะโปรโมทสินค้าใหม่ หรือจะเลือกแบบตั้งค่าเองก็ได้ แล้วก็ต่อมานะครับที่สามารถสร้างยอดขายได้แล้วตัวนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่าเรียกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายดีกว่าก็คือ partner นะครับการโปรโมทแบบ partner นะครับ partner ก็คือเหมือนแบบ affiliate นะครับตัวนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับว่าคุณจะให้แต่ละตัวไม่เท่ากันก็ได้ คุณจะให้ตัวนี้เยอะกว่าตัวอื่นก็ได้นะครับหรือคุณจะไม่ให้ตัวนี้เลยก็ได้ ร้านค้าผมก็มีนะ ก็คือกำไรมันบางมากแล้วผมไม่สามารถให้อะไรได้อีกแล้วนะครับ คือผมขายแบบแล้วตัวนี้ผมก็ไม่จอยแคมเปญด้วยแต่ผมไม่บอกแล้วกันว่าเป็นเป็นสินค้าตัวไหน คือถ้าคนตั้งค่าเป็นก็จะรู้ว่ามันสามารถยกเว้นได้ แต่บางคนนะครับตั้งทั้งร้านแล้วก็ไม่ได้แบบไปติ๊กว่าให้ยกเว้นตัวไหนหรือให้ตัวไหนมากเป็นพิเศษนะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยพี่ยิ่งขายไปพี่ก็ยิ่งขาดทุน ถ้าพี่ตั้งสูงกว่านี้ไปพี่ก็จะขายไม่ได้นะครับ เพราะงั้นผมว่านะครับถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจนะ คุณลองไปดู ผมทำไลฟ์เกี่ยวกับโฆษณาผ่าน Lazada ไว้เยอะมากเลยนะครับ ก็คือลองเปิดไปดูย้อนหลังดูก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ หลาย ๆ ท่าน ต่อมานะครับเดี๋ยวก่อนนะการโปรโมทนะครับผ่านผ่านบนแพลตฟอร์มก็คือ Sponsor Max นะครับ แล้วก็ Sponsor Solution หรือว่า แอล เอส เอส นะครับ แล้วก็การโปรโมทผ่าน partner ก็สามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำให้คุณสร้างยอดขายได้นะครับ คุณว่าจริงไหมครับว่าวันนี้สินค้าเราจะดีแค่ไหน จะพิเศษยังไงอะไรอะไรก็แล้วแต่ ถ้าลูกค้าค้นหาหมายว่า search แล้วไม่เจอเรานะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์ ต่อมานะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับก็สำคัญนะครับ จะไล่ไปเลยนะครับ ศูนย์การเติบโตร้านค้าอ่ะผมให้คุณดู ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือน challenge ร้านค้าคุณนะครับเมื่อก่อนมันไอตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันอยู่แบบหมวดมันอยู่แบบแรกๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยเนี่ยเขาจะบอกกันนะว่าคะแนนของคุณเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คุณจะต้องทำภารกิจอะไรบ้าง อย่างเช่นนะครับ คุณจะต้องมาเข้าชมนะครับ ศูนย์รวมโอกาสนะครับ แล้วคุณก็จะได้คะแนนอะไรพวกเนี้ยทำให้ร้านคุณแบบแบบ Lazada จะช่วยเปิดการมองเห็นนะครับ มันไม่มีคนมานั่งเปิดให้คุณหรอก แต่ระบบมันจะรู้ว่า อ๋อ ร้านนี้ทำอันนี้ไปแล้วนะครับ คุณจะต้องอัปโหลดสินค้าใหม่นะครับ กี่ตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ พอคุณทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ก็ร้านค้าคุณก็จะได้เพิ่มการมองเห็นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ โปรแกรม Top Seller นะอันนี้นะครับก็คือถ้าคุณเข้าเดือนนี้มันจะมีผลเดือนหน้า เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าก่อนนะครับ ตรงนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกัน ก็คือพูดง่ายแล้วกัน เขาจะเก็บคุณเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เขาจะให้สิทธิประโยชน์อะไรคุณหลายอย่างเลย คุณจะได้รับเนี่ย แอล เอส เอส อ่า Lazada Sponsor Solution นะครับ และเครดิตคูปองร้านค้า ได้สิทธิพิเศษในการส่งฟรีกับ Lazada นะครับ สิทธิพิเศษคูปองนะครับ แล้วก็ LazCoin สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เนี่ยคุณจะได้ Traffic Reward โปรแกรมนะครับ แล้วก็ค่าเข้าร่วมโปรแกรมจะถูกเปลี่ยนเป็นเครดิต แอล เอส เอส ทั้งหมดนะครับ นั่นหมายว่าเมื่อกี้คุณเห็นค่าโฆษณาผมไหมสองแสนกว่าเนี่ยเกิดจากตัวนี้แหละที่ของผมได้กลับมานะครับ อ่านให้ชัวร์ก่อนนะครับ ถ้าไม่ชัวร์นะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ถ้าคุณจะเข้าเดือนหน้า คุณต้องเข้าตั้งแต่เดือนนี้นะครับ เนี่ยเขาจะมีปุ่มให้คุณติ๊กนะครับ เนี่ยข้างล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยมีปุ่มให้คุณติ๊กนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ ยังไม่เข้าใจเงื่อนไขอะไร คุณก็อ่านเขาอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ Top Seller เสร็จแล้ว ตกแต่งร้านค้าอ่าตรงนี้นะครับก็คือ Store Builder แหละนะครับเนี่ยใครจะตกแต่ง Store Builder ได้นะครับ คุณจะต้องแบ่งหมดเพราะงั้นผมไปคุยกับร้านค้ามาเยอะนะ ก็จะมีคนทั้งทำแล้วก็คนที่ไม่ได้ทำเนี่ยนะครับตกแต่ง Store Builder ของผมเนี่ยห้าห้าเพิ่งผ่านมานะครับ เดี๋ยวทีมงานเปลี่ยนเป็นอ่าหกหกให้ผมด้วยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับ มันคือเหมือนเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ที่ผมมองว่าเวลาลูกค้าเข้ามาในร้านค้าคุณเนี่ยจะหาจะหาสินค้าได้ง่ายนะครับจะหาสินค้าได้เจอ คุณแบ่งเป็นหมวดหมู่ขนาดโปรโมชั่น คุณ custom อะไรได้เองทั้งหมดเลยนะครับ แต่บางคนก็ไม่เคยทำเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะ แต่ในมุมมองของผมผมผมคิดว่าคุณควรจะทำเพราะว่าถ้าคุณอยากแบบเป็นมืออาชีพอะครับ คือยังไงคุณก็เลี่ยงไม่ได้ที่คุณที่คุณจะต้องจะต้องมีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าร้านไหนอะไม่ได้ไปไปตกแต่งร้านค้านะครับ ผมอยากให้ลองไปตกแต่งดูนะครับ ต่อมานะครับก็คือไลฟ์ตรงนี้นะครับ live feed นะอันนี้ผมอยากให้คุณทำมากเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมเรียกว่ามันเป็นคอนเทนต์วิดีโอแล้วกัน อันนี้ไม่ใช่หน้าปกสินค้านะครับ เดี๋ยวนี้ Lazada มีให้คุณใส่หน้าปกสินค้าเป็นวิดีโอได้ เป็นช็อตแบบสั้นๆ ห้า นาทีเอ้ยห้าวิหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดนะห้าวิสิบวิอะไรประมาณนี้แต่ไลฟ์วิดีโอเนี่ยนะครับมันก็คือ TikTok ในเวอร์ชันของ Lazada นะครับ คุณสามารถที่จะลงเป็นคอนเทนต์ได้ สารรีวิวสินค้าได้นะครับ และที่สำคัญก็ยังปักตะกร้าได้ด้วยนะครับ เพราะงั้นนะครับ ร้านไหนที่ไม่เคยทำนะครับ หรือร้านไหนที่ทำอยู่แล้วนะครับ คุณไปลงแพลตฟอร์มอื่นอยู่แล้วนะครับ คุณเอามาลงบน Lazada ก็ได้นะครับ ผมเห็นตอนนี้ผมผมเป็นคนหนึ่งนะที่เวลาผมแบบเบื่อเบื่อแอปสีดำนะครับ ผมก็เข้ามาดูในใน Lazada เนี่ยแหละ ผมไถ feed ที่เป็นคำว่าไลค์เนี่ยในในช่องทางของคนซื้อนะ ผมก็จะได้เห็นแบบอะไรแปลกๆใหม่ๆ ผมว่าคนไทยเก่งนะครับ ที่คิดคอนเทนต์อะไรแบบแปลกๆ ใหม่ๆ ได้แบบตลอดเวลาเลย คุณลองไปดูเทรนก็ได้นะ แต่ผมยังไม่ผมยังไม่แน่ใจนะว่าเดี๋ยวไว้จะมาแบ่งปันให้ฟังแล้วกันนะว่า <coughs> ขอไปครับ ว่าใน Lazada มันแบบมันมีเทรนแบบให้ดูไหมว่า TikTok ตอนนี้อะไรเป็นเทรนอยู่อะไรพวกนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าทำได้ผมอยากให้ทำนะ เพราะว่ายังไงคุณก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์วิดีโอไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนนะครับ แต่อย่าให้ติดโลโก้นั้นมานะแบบว่าไอ้ช่วงท้ายอ่ะคุณจะต้องแบบแบ่งวิดีโอแบบเอาไว้สำหรับลง Lazada นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปักปักตะกร้าสินค้าได้ด้วยนะครับ ส่วนเนื้อหาของวิดีโออยู่ที่คุณจะไป custom เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ อันที่จะทำให้คุณมียอดขายได้จริง ๆ เลยนะ ซึ่งผมคุยกับร้านค้ามาเหมือนเดิมเลยนะครับอย่างที่ผมไล่มาเนี่ยเวลาผมคุยกับร้านค้านะผมไล่มาแบบนี้เลยนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่อันแรกมาถึงอันสุดท้ายเลยนะครับ แล้วผมมาถามว่าพี่อันนี้พี่เข้าใจไหม อันนี้พี่เข้าใจไหม อันนี้พี่เข้าใจไหมคุณเชื่อไหมบางบางร้านยังปริ้นปริ้นใบป่าหน้าไม่ไม่ถูกเลยนะครับนะครับ อาจจะเป็นร้านค้าใหม่ก็ได้ หรืออาจจะให้ลูกน้องมาแล้วแบบทำไม่เป็นหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่อันนี้นะครับที่ผมไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะก็คือวิเคราะห์ธุรกิจผมจะไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เปิดให้ดูอ่ะหน่อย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 ผมให้ดูอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับ จริงๆในวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยมันมันบอกทุกอย่างนะเหมือนสุขภาพร้านค้าของคุณเลยนะว่า คุณขายอะไรไปได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อ่าคุณขายอะไรไปได้เท่าไหร่นะครับคุณ เดี๋ยวกันนะแหล่งที่มาของยอดเข้าชมอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยเนี่ยจะเปิดให้ให้คุณดูนะการค้นหาจาก search bar อะไรพวกนี้นะครับคือตรงนี้คุณสามารถมาดูได้หมดเลยนะครับว่าลูกค้าของคุณมาจากช่องทางไหนมากที่สุดเนี่ยคุณคุณดูนะของร้านค้าของผมนะครับลูกค้ามาจาก search bar นะครับเพราะงั้นคุณคิดว่าถ้าลูกค้ามาจาก search bar ผมควรจะให้ความสำคัญกับก็ต้องมาความสำคัญจากอ่า Lazada Sponsor Solution ถูกต้องไหมครับอ่าหรือมาจากหน้าเหรียญสมมตินะครับเนี่ยไม่ได้ไม่ต้องสมมตินะครับมาจากหน้าเหรียญนะครับผมก็ควรจะให้ความสำคัญกับอะไร lazcoin ถูกต้องไหมครับหรืออะไรค้นหาจากรูปภาพมีนะครับบางคนอาจจะไปเจอสินค้าไม่ใช่สินค้าร้านผมนะหมายว่าไปเจอสินค้าตัวหนึ่งมาแต่ร้านผมมีขายใช้กล้องของแอป Lazada ถ่ายปุ๊บมันขึ้นเจอร้านค้าของก็มีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย Lazada บอกหมดไว้ละเอียดเพราะงั้นนะผมอะชอบดูที่สุดเลยครับก็คือไอ้วิเคราะห์ธุรกิจเนี่ยนะครับนะครับถ้าเวลาผมมีเวลานะผมจะดูนั่งดูแบบละเอียดมากเลยนะแล้วผมก็จะแบบเหมือนมาทำการบ้านต่อแต่บางคนดูแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะเป็นผู้ขายมืออาชีพนะครับบางคน แบบอุตส่าห์ตั้งใจมาทำ Lazada แล้วนะครับหรือว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณรู้อะคือผมมาอยู่กับ Lazada มาสิบปีนะครับทุกวันนี้ผมยังบอกได้เลยผมยังบอกตัวเองเลยนะว่ามันยังมีอะไรที่ผมต้องเรียนรู้อีกอีกเยอะครับทุกครั้งที่ผมออกมาไลฟ์อย่างเงี้ยมันก็เหมือนผมเป็นการลับมีดของของผมเองด้วยนะเพราะว่าเวลาผมออกมาไลฟ์แบบเนี้ยผมจะต้องนั่งทบทวนข้อมูลนะครับว่าเฮ้ยสมมุตินะวันนี้ผมจะไลฟ์มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรืออะไรไปบ้างคือพูดง่ายๆผมจะมีการทำการบ้านใหม่ทุกครั้งเวลาที่ผมไลฟ์เหมือนผมเข้าไปเป็นนักเรียนแล้วเข้าเข้ามาทำการบ้านแล้วก็เอามาเล่าเอามาแชร์แบบนี้นะครับทุกครั้งที่ผมทำนะครับเพราะงั้นผมก็เลยมองว่าถ้าเราอยากจะสร้างยอดขายจาก Lazada นะครับเนี่ยที่ผมเรียงมาเนี่ยฟังก์ชันจากด้านซ้ายมือนะครับมีทั้งอ่ะอ่ะอันนี้นะครับก็เป็นรูปที่ผมโชว์ขึ้นเมื่อกี้นะครับว่าระหว่างคนที่ทำโปรโมชั่นนะครับหรือฟังก์ชันไหนก็แล้วแต่กับคนที่ไม่ทำเนี่ยก็เห็นเห็นเห็นได้จากรูปนะครับว่าอันไหนใคร happy มากกว่ากันนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมผมก็ผมก็ยังกล้าพูดนะครับว่าร้านที่ทำโปรโมชั่นยังไงก็ได้เปรียบมากกว่านะครับแต่คุณต้องคำนวณดูดีๆนะครับแล้วก็เครื่องมือของ Lazada เมื่อกี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับมีเครื่องมือเยอะมากเลยนะครับแต่ก็ผมก็สรุปมาเป็นรูปภาพให้ให้แล้วล่ะนะครับว่าเนี่ยอย่างพวกอ่าพวกโปรโมอ่าโปรโมชั่นนะครับส่วนคูปองส่วนลดนะครับหรือเดี๋ยวนี้มันมีร้านแนะนำนะเมื่อก่อนเหมือนเหมือนเมื่อหายไปช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้มันขึ้นมาใหม่แล้วนะนะครับสินค้าขายดีของคุณนะครับคุณต้องรู้ว่า Hero เอส เค ยู ของคุณนะครับบางคนผมไปถามนะไม่เขาไม่รู้นะครับเขาบอกว่าขายดีทุกตัวบอกเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าว่าหรือบางคนยังหาไม่เจอก็มีนะครับคุณหาให้เจอนะครับว่าอันไหนอ่ะเป็น Hero เอส เค ยู ของคุณนะครับอ่าถ้าหาไม่เจอก็พยายามหาให้เจอนะครับแต่ถ้ามียิ่งเยอะยิ่งดีแล้วก็อย่างอื่นๆนะครับก็พวกเนี่ย flash sale ที่ผมบอกไปนะครับ flash sale นะครับ LazLive นะครับอ่าแล้วก็ lazcoin เบิร์นตัวผมบังอยู่นะครับ lazcoin นะครับ broadcast ข้อความนะครับ top seller นะครับบางร้านอาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้นะครับตกแต่งร้านค้านะครับ live feed วิเคราะห์ธุรกิจนะครับพวกนี้คือ เป็นฟังก์ชันที่แบบผมคิดว่าผมทำมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็อยากให้ seller ได้มีโอกาสได้ทำด้วยนะครับ Lazada ไม่ได้บังคับคุณเลยนะครับ เพียงแต่ว่าบางอย่างลูกค้าซื้อคุณถึงจะเสียนะครับ ไม่ใช่แบบคุณเสียไปทุกวันที่ที่ที่จะมีเสียทุกวันนะครับ ก็คือโฆษณาผ่าน Lazada แต่ผมก็ไม่เรียกว่าเสียทุกวันนะ เพราะว่าถ้าลูกค้าไม่คลิกคุณก็ไม่เสียนะครับ เพียงแต่ว่าคลิกไม่ได้หมายแปลว่าซื้อนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเห็นลูกค้ามีโอกาสซื้อนะครับ แล้วก็จะมีทั้งแบบจ่ายก่อนแล้วก็จ่ายทีหลังนะครับ จ่ายก่อนก็เช่นพวกอะไรอ่ะพวกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับพวกจอยแคมเปญนะครับ ถ้าจ่ายทีหลังก็พวก ขายได้เมื่อเรา จะเสียก็ต่อเมื่อเราขายขายได้ก็อย่างพวก lazcoin นะครับ partner อะไรเงี้ยนะครับที่ที่เราขายได้ Lazada ถึงเรียกเก็บเงินจากเรา หรือว่าอย่าง top seller อย่างเงี้ยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณลองไปดูดูนะ ร้านค้าคุณอาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้นะครับ คุณก็ลองไปดูนะครับ